วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำหรับโลกภายนอกวันนั้นผ่านมาแล้วผ่านไปเช่นเดียวกับวันอื่นๆไม่มีเรื่องสำคัญอะไรเกิดขึ้น ไม่มีการก้าวกระโดดทางวิทยาศาสตร์ไม่มีการค้นพบอะไรที่ยิ่งใหญ่ จนกระทั่งต่อมาในวันที่ สิบ มิถุนายนกลายเป็นวันที่ต้องจดจำ วันที่ระบอบปกครองคอมมิวนิสต์จีนก่อตั้งหน่วยตำรวจลับแบบเกสตาโปของนาซี พร้อมภารกิจในการทำลายฝ่าหลุนกง
มันเหมือนภูตผีปีศาจไม่มีผิดเป็นกลุ่มปีศาจที่นั่นจริงๆ
หน่วยงานนี้ตั้งชื่อตามวันที่ สิบ เดือน หก คือหน่วย หกหนึ่งศูนย์ รายการนี้พยายามที่จะตอบคำถาม ว่าประเทศจีนทำอะไรกับฝ่าหลุนกง
การทารุณกรรมสารพัดอย่าง ที่โหดอำมหิตที่สุด ที่คนคิดออกมาได้ ทุกวิธีการ
เสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดของผู้ฝึกฝ่าหลุนกงดังอยู่ตลอดคืน
พวกเขาลงมืออย่างไร หรือมีหน่วยงาน หกหนึ่งศูนย์ อยู่ในแทบทุกระดับของรัฐบาล หน่วยงานนี้อยู่เหนือกฎหมายมันเป็นรัฐแห่งความหวาดผวา ประเทศจีนวันนี้เป็นรัฐที่น่าสยดสยอง สิบ มิถุนายน การทารุณกรรมและปรับเปลี่ยน เอกสารเหล่านี้มาจากหน่วย หกหนึ่งศูนย์ ประจำท้องที่ในเมืองทางซานทางภาคอีสานของจีนซึ่งตีพิมพ์ออกมาเมื่อ ห้า ปีก่อนในหนังสือพิมพ์ The Epoch Times แสดงให้เห็นการรณรงค์ครั้งใหม่เพื่อการเปลี่ยนความคิดผู้ฝึกฝ่าหลุนกงในจีนภายใต้ชื่อรหัสว่าอัศนีใบไม้ผลิ
นี่เป็นส่วนแกนกลางของการประทุษร้ายนะครับ
ตามข้อมูลรัฐบาลอเมริกา การเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงความเชื่อชนิดหนึ่ง และหน่วย หกหนึ่งศูนย์ จะเปลี่ยนแปลงผู้ฝึกฝ่าหลุนกงด้วยการบังคับให้พวกเขาประณามฝ่าหลุนกง ให้เซ็นสัญญารับรองว่าจะไม่ฝึกอีก และมอบหนังสือกับสื่อของฝ่าหลุนกงกับทางการ และช่วยเปิดโปงกับการเปลี่ยนแปลงผู้ฝึกคนอื่นๆเขียนคำสารภาพผิดที่ปรุงแต่งขึ้น
จุดประสงค์ของการทารุณกรรมก็คือเค้นให้พวกเขานั้นสารภาพผิด เชื่อมโยงฝ่าหลุนกงเข้ากับ การก่อการร้ายการต่อต้านประเทศจีนและอาชญากรรมต่างๆ ขายแนวคิดการปราบปรามให้กับชาวจีนและโลกภายนอกอีกด้วย
สิ่งแรกที่เกิดขึ้นเมื่อพวกเขาถูกจับกุมคือทางร่างกายมีการค้นตัวนะครับ
หังกวางเซิง อดีตหัวหน้าแผนกตุลาการนครเซินหยาง เขากำกับสี่ค่ายแรงงานกับสองเรือนจำในเซินหยาง รวมทั้งที่นี่ด้วย สี่ปีก่อน เขาเล่าให้สถานี เอ็น ที ดี ที วี ฟังเกี่ยวกับผู้ฝึกฝ่าหลุนกงที่ถูกกักขังอยู่ที่นั่น เวลานั้น เขาพูดโดยใช้นามแฝง แต่เขายอมเปิดเผยตำแหน่งหน้าที่ของเขา
จากนั้นพวกเขาถูกบังคับให้อ่านหนังสือพิมพ์ที่ต่อต้านฝ่าหลุนกง แล้วก็ดูรายงานข่าวต่อต้านฝ่าหลุนกง กับรายการอื่นๆที่ต่อต้านฝ่าหลุนกง นี่คือกระบวนการให้การศึกษาใหม่
หากใครปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง ปฏิเสธที่จะเซ็นหนังสือสัญญา ก็จะนำความลำบากเหลือแสนมาสู่ตัว
เวลานั้นเท่าที่ผมทราบการประทุษร้ายฝ่าหลุนกงที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นที่ค่ายมาซานเจีย จังหวัดเหลียวหนิงนะครับ
ค่ายมาซานเจียนั้นมีชื่อเสียงฉาวโฉ่ในจีนเกี่ยวกับการทารุณกรรมคนจนตาย แต่หน่วย หกหนึ่งศูนย์ เห็นว่ามันเป็นผลงานดีเด่นเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงผู้ฝึกในอัตราที่สูง และหังได้รับคำสั่งให้ส่งตัวแทนไปที่ค่ายมาซานเจียเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงที่นั่น
หลังจากที่เขากลับมา เขาบอกผมว่าสิ่งเดียวที่เขาเรียนรู้จากค่ายมาซานเจียก็คือกระบองไฟฟ้า และเขาก็บอกว่าเราควรใช้มันเช่นกัน ผมบอกว่าไม่อย่างเด็ดขาด
แต่สุดท้ายค่ายของเขาก็ใช้มันอยู่ดี ใบหน้าที่ถูกประทุษร้ายซึ่งเป็นที่รู้จักของสาธารณชนมากที่สุดคือเกาหลงหลง เธอเสียชีวิตหลังจากถูกทรมานด้วยการช็อตด้วยกระบอกไฟฟ้าซ้ำหลายครั้งที่ค่ายหลงซันของหัง
วันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม คศสองพันสี่ ขณะนี้เราอยู่ในโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์เซินหยาง ลำดับที่หนึ่ง ข้างนอกประตูมีตำรวจสี่คนเฝ้าดูฉันอยู่
หลังจากภาพถ่ายของเก่าได้รับความสนใจจากนานาชาติ เธอถูกส่งกลับไปที่คุก เธอเสียชีวิตวันที่ สิบหก มิถุนายน คริสตศักราช สองพันห้า แต่คุณหางได้ลาออกจากงานและลี้ภัยไปอยู่แคนาดานานแล้ว
ผมเห็นสิ่งนี้ทางอินเทอร์เน็ตในภายหลัง แล้วก็เห็นใบหน้าของเธอมีจุดไหม้เกรียมสีดำ ผมรู้สึกช็อกมากๆเลยล่ะครับ
ภาพถ่ายค่ายมาซานเจียและค่ายแรงงานกับคุกที่มีชื่อเสียงอื่นๆในจีนแสดงให้เห็นอุปกรณ์ทันสมัยหลายอย่าง แต่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่ามันใช้อำพรางสิ่งที่เกิดขึ้นข้างใน
จีนพยายามใช้วิธีแบบของขวัญห่อระเบิดในการอำพราง เพื่อปกปิดและซ่อนความลับไว้ มันทรมานคนอยู่ข้างในนั้น แต่ภายนอกดูหรูหราดูดีมาก มันดูสวยงาม แต่ที่แท้เป็นเพียงการอำพราง แต่ข้างในห่อของขวัญกลับเป็นลูกระเบิด
ทุกวันนี้หน่วยงาน หกหนึ่งศูนย์ เป็นความลับที่เผยออกมาแล้ว มันเปลี่ยนชื่อใหม่หลายชื่อ และขยายการประทุษร้ายของมันออกไปยังชาวคริสต์ใต้ดินและกลุ่มศาสนาอื่นที่มีความเห็นต่างกัน
สาวกของศาสนาหลายศาสนาล้วนถูกกระทำแบบเดียวกันกับฝ่าหลุนกง แต่ในสังคมนานาชาติมันไม่ได้ส่งผลกระทบมาก ดังนั้นจึงเป็นความลับที่ซ่อนไว้ลึกกว่า
หาวเฟิงจิน อดีตเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของรัฐประจำหน่วย หกหนึ่งศูนย์ เมืองเทียนจิน
หน้าที่ของผมคือรับผิดชอบการประสานงานกับหน่วยงานสาขาต่างๆ
หาวทำงานอยู่กับโต๊ะไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรมากนัก แต่ในคืนวันหนึ่งเรื่องราวก็เปลี่ยนไป เมื่อเขาถูกเรียกให้ไปช่วยล้างแผลผู้ฝึกฝ่าหลุนกงคนหนึ่งที่ถูกตีในคุก
คืนหนึ่งหลังจากหิมะตกหนัก ผมได้รับโทรศัพท์จากสำนักงานให้พาตำรวจหญิงคนหนึ่งไปที่สำนักงานสันติบาลหนานไข่ เมื่อผมไปถึงที่นั่นพวกเขาเรียกผมเข้าไปในห้องสืบสวน โดยไม่มีการอธิบายเรื่องราวอะไร ทันทีที่ผมเข้าไปก็มีหญิงชราคนหนึ่งอยู่ในนั้น กำลังร้องไห้ให้ผมดูแผลของเธอ ผมกับเพื่อนต่างก็อยู่ในชุดนอกเครื่องแบบ หลังจากเข้าไปเธอรู้ว่าเรามาจากสาขาในเมือง ดังนั้นเธอจึงบอกเราว่าตำรวจในสำนักงานทุบตีเธอจนบาดเจ็บ เธอจึงบอกให้เราดูแผลของเธอที่อยู่ข้างหลัง และผมก็ได้เห็นไหล่สองข้างของเธอถูกตีจนช้ำเป็นสีดำอมม่วง ยังมีรอยแผลแตกสองแห่ง
ทำให้เขารู้สึกสะเทือนใจ คุณหาวจึงตัดสินใจจากหน่วย หกหนึ่งศูนย์ และไปจากประเทศจีน โจยี่เหวินรู้จักฝ่าหลุนกงไม่ถึงหนึ่งปี เมื่อการปราบปรามเริ่มต้น สามวันหลังเริ่มการปราบปรามเธอไปยังหน่วยรับเรื่องร้องทุกข์ในปักกิ่ง ซึ่งชาวจีนมักไปกันเป็นประเพณีเป็นทางเลือกสุดท้ายเพื่อแสวงหาความเป็นธรรม แต่เธอไม่เคยไปถึง ตำรวจนอกเครื่องแบบจับเธอได้ที่โรงแรมที่เธอพัก
ครั้งแรกที่ฉันไปเนี่ย ฉันยังไม่ทันได้ร้องทุกข์ด้วยซ้ำไปก็ถูกจับซะแล้ว ฉันเพียงไปถึงแค่โรงแรม พอตกค่ำก็มีคนหนึ่งมาตรวจสอบห้องพัก เขาถามฉันว่าฝึกฝ่าหลุนกงหรือไม่ ฉันตอบว่าใช่ ฉันจึงถูกจับตัวไปในทันทีค่ะ
เธอถูกขังอยู่สองสัปดาห์แล้วถูกส่งไปเมืองกวางโจว แล้วเธอก็ไปร้องเรียนอีกครั้ง และถูกจับอีกครั้งและอีกครั้ง จากครั้งที่สาม โจถูกส่งไปค่ายแรงงานชาโถในเมืองกวางโจวถูกขังอยู่สองปี และถูกส่งไปยังหน่วยพิเศษต่างๆอีกห้าแห่งเป็นคุกลับเพื่อเปลี่ยนแปลงผู้ฝึก
คุณสามารถเรียกมันว่าคุกลับ มันไม่ใช่คุกที่ถูกต้องตามกฎหมาย มันเป็นโรงเรียนที่ถูกดัดแปลงโรงงาน หรือสถานที่อะไรก็ตามที่หาได้
โจอธิบายวิธีทารุณกรรมที่เธอประสบในห้องล้างสมองที่กวางโจว
เมื่อแรกเริ่มพวกเขาเตรียมถังใบหนึ่งที่ใส่น้ำเต็ม แล้วก็มัดมือคุณค่ะแล้วก็จะจับคุณห้อยหัวลงหย่อนหัวคุณลงนะคะในน้ำทำอย่างนี้ก็คืนละสองครั้งนะคะ เขาก็จะเริ่มทำตอนเที่ยงคืน แต่ละครั้งเนี่ยก็จะทำสองสามชั่วโมงแล้วก็ทิ้งคุณไว้อย่างนั้นให้เนื้อตัวของคุณนั้นเปียกปอน จากนั้นก็จะมีคนถามคุณว่ายังจะฝึกต่อหรือเปล่า จากนั้น พวกเขาก็จะ ถอดเสื้อผ้าฉันออกหมดแล้วก็ทำอย่างนี้ซ้ำอีกค่ะพวกเขาเนี่ยยังใช้แปรงขัดห้องน้ำพลาสติกกับทองเหลืองถูบนตัวฉัน ระหว่างนี้พวกเขายังทรมานต่อด้วยวิธีอื่นอีกค่ะ อย่างเช่นเทน้ำเย็นบนตัว จากนั้นเนื่องจาก พวกเขา ถอดเสื้อผ้าฉันออก ระหว่างทารุณกรรม ฉันก็ยังไม่ยอมทำตามพวกเขาค่ะก็เรียกทุกคนเข้ามาในห้อง แล้วก็บังคับพวกเขาให้วิพากษ์ฉันพูดว่าฉันหน้าไม่อาย
ต่อมาคุณโจได้สาธิตวิธีการทารุณกรรมบางอย่างเพื่อบันทึกภาพไว้ เธอทุกข์ทรมานระหว่างที่อยู่ในคุก เธอได้เขียนบันทึกเทคนิคการทารุณกรรมทั้งหมดไว้ตลอดเวลา สี่ ปีที่อยู่ที่นั่น ทั้งหมดมี สามสิบสี่ วิธีต่างๆกัน
พวกเขายังตีด้วยวิธีต่างๆใช้แท่งไม้ ไม้กวาดแล้วก็เส้นลวด เนื่องจาก ถูกตีบ่อยๆร่างกายของฉันจึงฟกช้ำเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ยังมีการตีด้วยเหล็กเส้นแบบหนาอีกด้วยนะคะซึ่งจะทำให้ผิวหนังแดงบนบริเวณที่ฟกช้ำสีดำนั้นมันเจ็บปวดมากเลยนะคะคล้ายกับผิวหนังปริออกเจ็บปวดเหลือเกินค่ะ แล้วก็ยังมีการโรยผงวาซาบิใส่ตาด้วยนะคะ ในวันที่อากาศร้อนจัดเนี่ยพวกเขาก็จะปิดหน้าต่างหมดค่ะแล้วจากนั้นเขาก็จะห่อตัวฉันด้วยผ้าห่มสองผืนค่ะ มัดทิ้งไว้เป็นเวลานานเหมือนห่อเกี๊ยวปล่อยไว้อย่างนั้นมัน เอ่อร้อนเหลือเกินค่ะ อากาศข้างนอกก็ร้อนจัดทำให้เหงื่อออก พวกเขาเนี่ยไม่ให้น้ำหรือไม่ให้อาหารเลยค่ะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็จะให้อาหารกับน้ำเพื่อที่จะให้ขับถ่ายมากๆ ซึ่งในผ้าห่มนั้นเนี่ยก็จะทำให้ส่งกลิ่นเหม็นมากเลยค่ะ พวกเขาก็จะคิดแต่ว่าจะทำให้คุณเนี่ยทนไม่ได้ยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีการตีศีรษะด้วยบ้องบุหรี่ จนทำให้ศีรษะรู้สึกนะคะ และเมื่อเอ่อฉันเนี่ยกดศีรษะดูเนี่ยก็เลยรู้สึกว่านิ่มข้างในเนี่ยคล้ายกับมีน้ำอยู่ ต่อมาเอ่อฉันก็รู้สึกว่ามันเอ่อมันแข็งค่ะ เวลาคลำดูนะคะ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันนิ่มค่ะ มันนิ่ม บางครั้งขณะที่เอ่อพวกเขาคุยกับคุณ ทันใดนั้นก็จะกระชากผมคุณค่ะ กระชากอย่างแรงจนผมหลุดออกมาเป็นกระจุก หลุดออกทั้งกระจุกจริงๆเลยนะคะ ต่อมาเอ่อพวกเขาเนี่ยก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือจับกรอกอาหารทุกๆสองชั่วโมงเลยล่ะค่ะ ด้วยอาหารกล่องใหญ่ แล้วก็น้ำมากๆ แล้วก็จะบังคับให้นั่งอยู่ตรงมุมกำแพง แล้วก็จะจับกรอกด้วยน้ำกับน้ำชา แล้วก็จะปล่อยให้คุณน่ะนั่งจมอยู่กับกองปัสสาวะอยู่แบบนั้นค่ะ และเอ่อเนื่องจากเมื่อถูกกรอกด้วยอาหารจำนวนมากๆอะนะคะ ก็จะต้องขับถ่ายค่ะ ก็จะทำให้เหม็นมากเลย พวกเขาก็จะทำอย่างนี้ไม่หยุดค่ะ จนเสื้อผ้าของฉันเนี่ยเปียกแฉะ ในตอนนั้นอาอากาศหนาวมากในราวเดือนพฤศจิกายนหรือตุลาคมเห็นจะได้ช่างหนาวจริงๆ ครั้งหนึ่งฉันมีประจำเดือนบนพื้น จึงมีรอยเปื้อนสีแดง พวกเขาก็ทำอย่างนี้กับฉันปล่อยให้ฉันจมอยู่กับกองอุจจาระปัสสาวะ และ พวกเขาใช้วิธีการต่างๆจนหมดแล้ว สุดท้ายพวกเขาก็ใช้การมัดขาซึ่งเป็นวิธีการที่พวกเขาคิดว่าได้ผลแน่ แต่ว่าไม่ได้ผลกับฉันค่ะ หลังจากทำวิธีนี้ ฉันก็เริ่มอาเจียนทุกครั้ง เมื่อดื่มกินอะไรเข้าไปในสภาพการนี้ พวกเขาจึงปล่อยฉันกลับบ้านนะคะ
หลังจากกลับบ้าน คุณโจตัดสินใจจะไปจากประเทศจีนจึงไปขอพาสปอร์ต แต่ก่อนที่เธอจะหนีไปได้ เธอก็ถูกจับกลับไปขังอีกเจ็ดเดือน หลังจากถูกทารุณกรรมจนเจียนตายอีก เธอก็ถูกปล่อยออกมา หลังจากใช้เวลาสี่เดือนฟื้นฟูร่างกาย สุดท้ายก็หนีไปประเทศสิงคโปร์และมาเลเซีย ก่อนที่จะได้รับสถานภาพผู้ลี้ภัยที่ประเทศอินโดนีเซีย หลีเวยซุนเป็นอดีตผู้พิทักษ์แดงและสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ หลังจากการปราบปรามเริ่มขึ้นเธอไปร้องเรียนที่จังหวัดสามครั้งกลับไปที่สำนักงานร้องทุกข์แห่งชาติ
ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินสถานการณ์ตึงเครียดมาก ผู้คนต่างเคร่งเครียดตำรวจจะถามทุกคนที่พบเห็นว่าคุณฝึกฝ่าหลุนกงหรือเปล่าหลังจากที่ดิฉันหลบพวกเขาไปพ้นเราก็ถามทางไปยังสำนักงานร้องทุกข์เมื่อพบแล้ว ก็ไปที่นั่น เมื่อเราไปถึง ก่อนที่เราจะก้าวเข้าไปในสำนักงานอยู่ห่างจากประตูหน้าไม่เท่าไหร่ก็มีคน สี่ถึงห้า คนมาล้อม พวกเขาถามพวกคุณมาทำอะไรที่นี่ ฝึกฝ่าหลุนกงกันใช่หรือเปล่า เราตอบว่าใช่ เราต้องการบอกสภาพการให้กับรัฐบาลแต่พวกเขาไม่ให้เราพูดอะไรอีก แล้ว แยกเราออกจากกัน น้องสาวดิฉันกับเพื่อนอีกคนถูกแยกออกจากกัน น้องสาวดิฉันกับเพื่อนอีกคนถูกแยกออกจากกันเราถูกส่งขึ้นรถคันหนึ่งพอไปถึงฉันพบว่ามันอยู่ชั้นใต้ดินของสำนักงานจังหวัดเหลียวหนิงในปักกิ่ง ตำรวจสันติบาลล้วนอยู่ที่นั่นพอเราไปถึงชั้นใต้ดินมีห้องอยู่ทั้งสองข้างทางเดินทุกห้องเต็มไปด้วย ผู้ฝึกฝ่าหลุนกงตอนนั้นฉันรู้สึกแปลกใจมาก ฉันรู้สึกตื่นเต้น แล้วกระเป๋าสะพายของเรากับเสื้อผ้าก็ถูกตำรวจตรวจค้น เราต้องถอดเสื้อผ้าออกให้พวกเขาค้น สิ่งที่ฉันจำได้มากที่สุดก็คือคู่สมรสใหม่คู่หนึ่งผู้หญิงมีนามสกุลว่าโจ หลังจากตำรวจ จับคนเมื่อตอนเช้า ตอนค่ำพวกเขา จะดื่มเหล้า พอดื่มเสร็จพวกเขาก็จะสนุกกับการตีผู้ฝึกฝ่าหลุนกง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด จากการตีดังตลอดคืน คู่สมรสคู่ใหม่คู่นั้นขณะที่ฝ่ายสามีถูกตีอยู่พวกเขาก็ได้เรียกภรรยา เข้าไปถามว่าเธอรู้สึกยังไงบ้าง ที่ได้ยินสามีร้องว่า เธอรู้สึกยังไง ที่เธอ ได้ยิน สามีร้องคุณจะรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีความเป็นคนอยู่เลยเหมือนพวกอันธพาลกับคนชั่วฉันไม่รู้ว่าจะใช้คำอะไรอธิบายถึงพวกเขาดี
หลังจากถูกปล่อยตัว หลีก็ไปร้องเรียนอีกครั้งและเริ่มแจกเอกสารเกี่ยวกับฝ่าหลุนกงในท้องที่นั้น แต่เมื่อแรงกดดันเพิ่มขึ้นเธอถูกบีบไปทิ้งบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุม อยู่นานสองปี เธอย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง และจัดทำแจกจ่ายเอกสารของฝ่าหลุนกง แต่ในปี สองพันสอง ตำรวจท้องที่ทำการรื้อค้นตามบ้าน หลี่จึงถูกตำรวจพบและจับกุม
พวกเขาไม่ให้เรานอนสี่วันสี่คืน ในเวลาเดียวกัน ฉันก็อดอาหารเพื่อประท้วงการจับกุม นานตั้งสี่วันสี่คืนทีเดียวค่ะ ไม่ว่าพวกเขาจะตีฉันยังไง ฉันก็ไม่พูดอะไรเลยค่ะ แต่ว่าตามปกติแล้ว ฉันจะอธิบายความจริงให้พวกเขาฟัง สำหรับตำรวจและผู้คุมที่ตีคน ฉันจะบอกเขาให้เข้าใจ อย่างแจ่มแจ้งว่าฝ่าหลุนกงคืออะไร และสิ่งที่พวกเขาทำนั้นผิด แต่ในที่สุดเมื่อเห็นฉันเป็นอย่างนี้ ผู้คุมคนหนึ่งโมโหขึ้นมา เขาใช้ศอกทิ่มหลังฉันอย่างนี้เลยล่ะค่ะ เขาทิ่มแรงมาก ซึ่งเขาตัวสูงมากๆเลย สุดท้ายแล้วฉันรู้สึกว่าอวัยวะภายในของฉันถูกตีอย่างรุนแรง ฉันจึงล้มลงบนพื้น หลังจากฉันล้มลงเขาก็จับตัวฉันขึ้นมาอย่างนี้ เหมือนกับว่าจับไก่ตัวหนึ่งแล้วก็แทกลง บังคับให้นั่งคุกเข่า หลังจากถูกทรมานได้สองวัน ฉันก็ไม่มีกำลังจะทัดทานอีก แล้วก็ไม่สามารถยืนไหวได้ สุดท้ายฉันจึงนอนอยู่ตรงนั้น หลังจากเห็นว่าฉันไม่ยอมพูด พวกเขาก็คิดว่าในสายตาของพวกเขา ฉันเหมือนผู้นำของฝ่าหลุนกง แต่ที่จริงแล้วเราล้วนทราบกันดีว่าไม่มีเรื่องแบบนี้อยู่เลย ไม่มีการจัดตั้งอะไร ไม่มีหัวหน้าอะไรจำพวกนั้นด้วยนะคะ ต่อมาพวกเขาก็ส่งฝ่ายสอบสวนสองคนมาจากแผนกเทียซี สองคนนี้ขึ้นชื่อมาก แต่น่าเสียดายฉันจำชื่อพวกเขาไม่ได้ พวกเขามีเลขประจำตัว แต่ฉันก็จำไม่ได้ พวกเขาพาฉันไปอีกห้องหนึ่งที่ต่างจากห้องที่ทุบตีฉัน ฉันจำได้ว่ามันไม่มีหน้าต่าง ฉันถูกโยนไว้ตรงหน้าพวกเขา แล้วพวกเขาก็เริ่มตบหน้าฉัน คำแรกที่เขาพูดก็คือคุณรู้ใช่ไหมว่าผมตีจงหงเจียจนตาย จงหงเจียเป็นผู้ฝึกฝ่าหลุนกง ซึ่งเคยถูกขังที่อำเภอเทียซีก่อนที่จะถูกจับอีกนะคะ ฉันจึงได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาหลังจากเขาถูกตีตาย ตำรวจสันติบาลบอกว่าเขาฆ่าตัวตาย แต่เรารู้ว่าเขาถูกประทุษร้ายจนตาย ดังนั้นเราจึงรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการตายของเขาแล้วก็ตีพิมพ์ แจกจ่ายให้คนทั่วไปอ่านนะคะ ดังนั้นเมื่อเขาพูดว่าเขาตีจงหงเจียตาย ฉันตะลึงงันทันที แล้วก็รู้ว่า ตนกำลังเผชิญอยู่กับฆาตกรในตอนนั้น เมื่อเขาพูดตรงนี้ขึ้นมาอีกคนก็รีบพูดว่าการตีฝ่าหลุนกงตายไม่นับเป็นอะไร แค่รายงานว่าฆ่าตัวตายก็พอก่อนฉันถูกจับกุม ฉันรู้เรื่องนโยบายนี้ดีนะคะ การตีฝ่าหลุนกงตายไม่นับเป็นอะไร แค่รายงานว่าฆ่าตัวตายก็พอ นี่คือคำสั่งของเจียงเจ๋อหมิน ที่มอบให้สันติบาล และตอนนี้ฉันกลายเป็นพยานรู้เห็นเรื่องนี้แล้ว ดังนั้นฉันจึงจ้องไปที่เขา และพูดว่าแม้คุณจะตีฉันตาย ฉันก็จะไม่บอกอะไรให้คุณฟัง
การทรมานร่างกายดำเนินต่อไปผ่านไปสองเดือนหลี่เริ่มเป็นอัมพาตจากเอวลงไป เมื่อสภาพร่างกายเธอแย่ลงเจ้าหน้าที่คุกกลัวว่าเธอกำลังจะตายจึงปล่อยเธอแล้วส่งไปโรงพยาบาลท้องถิ่น หลังจากออกจากโรงพยาบาลหลี่ถูกกักอยู่ในบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความช่วยเหลือของน้องชายหลี่สามารถหนีไปทิเบตได้และไปประเทศไทยที่ซึ่งเธอได้รับสถานภาพผู้ลี้ภัย ด้วยความช่วยเหลือของผู้ฝึกโพ้นทะเล ทั้งเธอและลูกชายจึงได้เป็นผู้ลี้ภัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาในที่สุด น้องชายของเธออยู่ในจีนคอยช่วยผู้ฝึกหนีออกมามากขึ้น แต่ถูกจับและตีจนพิการในเวลาต่อมาถูกขังอยู่ในคุกแปดปี พวกเขาหนีออกจากคุก แล้วไปจากประเทศจีน แต่การเดินทางของพวกเขาแค่เริ่มต้นขึ้นเท่านั้น หาเฟิงจินได้ลี้ภัยอยู่ในออสเตรเลีย หานกวางเซิงถูกรัฐบาลแคนาดาปฏิเสธการขอเป็นผู้ลี้ภัยถือเป็นผู้อาศัยอย่างผิดกฎหมายของแคนาดา เนื่องจากพบว่าเขาร่วมในการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติจนถึงปัจจุบัน ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาเป็นอย่างไร ในสหรัฐอเมริกาโจยี่เหวินกับหลี่เวยซุนได้เข้าร่วมกับผู้ฝึกฝ่าหลุนกงคนอื่นๆทำงานเพื่อยับยั้งการประทุษร้ายในจีน และในขณะที่ไม่มีทางจะทราบได้ว่ามีคนเท่าไหร่ที่ถูกจับทรมานหรือฆ่าในประเทศ แต่คนส่วนหนึ่งเชื่อว่าพวกเขามีหลักฐานเพียงพอที่จะตอบคำถามที่ว่าประเทศจีนทำอะไรกับฝ่าหลุนกง
นี่เป็นรูปแบบใหม่ของปีศาจร้าย
นี่เป็นอาชญากรรมชั่ว
คำตอบของพวกเขาเป็นการเริ่มต้นการสอบสวนไปด้วย คือการสอบสวนตามข้อกล่าวหาว่าโรงพยาบาลในประเทศจีนอาจกำลังค้าอวัยวะจากนักโทษที่ไม่มีความผิดใดๆ